อ่ะเรามาต่อแบบที่สองดีกว่าในแบบที่สองเนี่ยเราจะเป็นเขาเรียกว่า DDB อ่า DDB นะ เป็นการลดลงแบบทวีคูณสมมติแบบว่าอ่ะหนึ่งร้อยทวีคูณเท่าไหร่ เหมือนหารสองอ่ะลงมาห้าสิบยี่สิบห้าแล้วเท่าไหร่สิบสองจุดห้าอะไรประมาณนี้อ่ะ ง่ายๆง่ายๆลดแบบทวีคูณเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในโจทย์เดี๋ยวว่าอ่ะเราจะคิดยังไง เหมือนเดิมเข้าโจทย์มา ไม่มีเหี้ยหรอกคำสารพัดประโยชน์อะไรไม่รู้ อ่าเรามาดูเข้าโจทย์ดีกว่าซื้อระบบห้องประชุมอัจฉริยะเมื่อวันที่หนึ่งมกราอ่านี่ง่ายแล้วเริ่มต้นต้นปีเลยง่ายแล้วไม่ต้องมีเศษเดือนอะไรเข้ามาแล้ว ในราคาห้าแสนเราซื้อเข้ามาอ่าเป็นทุนเราใช้ทุนห้าล้านห้าแสนแล้วห้าล้าน ต่อมาอายุอ่าเจอละสี่ปีง่ายๆเร็วๆเลยมูลค่าคงเหลือห้าแสนครบละ โอเค ต้องบอกว่า DDB เนี่ยเราจะคิดอัตราค่าเสื่อม แบบ เปอร์เซ็นต์ วิธีคิดอัตราค่าเสื่อมนี้มันจะไม่เหมือนข้อแรก มันไม่มีข้อไหนเหมือนกันหรอก หายังไง อ่ามันจะเป็นสูตรบังคับก็คือสอง สองนี่คือ เลขในสมการอยู่แล้วหารด้วยปี จำนวนปีนั่นแหละ อ่าเราได้เท่าไหร่สองหารด้วยในปีคือสี่หารกันเสร็จปุ๊บหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง ศูนย์จุดห้าเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บอ่ะเรามาต่อกันดีกว่า แค่นี้ไม่มีอะไรเลยในนี้ไม่มีอะไรเลยง่ายๆเรามาดูดีกว่าอันนี้ด้วยความที่มันเริ่ม ใน วันที่หนึ่งมกราคม สี่ปีอันนี้มันให้มาอยู่แล้วมันใบ้เราอยู่แล้วอ่ะสองสามสี่มีสี่ปี จำ จำนวนที่คิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยจะไม่เหมือนข้อหนึ่งข้อหนึ่งเราจะเอามาลบเพื่อใส่เข้าไป ไม่รู้อาจารย์เขาแต่เราอิงอาจารย์ ในนี้เราจะใส่ทุนเข้าไปเลยก็คือเท่าไหร่ เราจะใส่ทุนเข้าไปก็คือ ห้าล้าน และเช็คคำตอบเลย ห้าล้านห้าล้านอ่าจำนวนเดือนมันมีมันไม่มีเศษสิบสองเดือน อัตราค่าเสื่อม อัตราค่าเสื่อมคือเท่าไหร่ที่มันบอกเมื่อกี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดเมื่อกี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเท่ากันทุกปี อ่าฮะอันนี้เราเรียบร้อยแล้วอันนี้สิบสองเดือนเหมือนกัน สอง สิบสองอันไหนเรารู้ใส่ไปก่อน ค่อยๆไปทีละปีเดี๋ยวงง อันไหนที่เหมือนกันใส่ให้มันเหมือนกัน อ่ะ ปึ๊บ ยังไงล่ะ คิดยังไง ค่าเสื่อมราคาประจำปีก็คือง่ายๆ เราจะเอาตรงนี้มาคูณกับตรงนี้ค่าเสื่อมราคา อ่ะ มาคูณกัน เราก็จะ เราก็จะได้ในปีแรกเราก็จะได้อะไร สองล้านห้าใช่ไหม โอ้ย สองล้านห้า ในปีถัดไปพอเราคิดตึ๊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 ดเราก็จะได้ดูโพยกัน เราก็จะได้อะไร หนึ่ง อ่ะ อันนี้ อ่ะ พอ เอาใหม่ก่อน เราพอได้สองล้านห้ามาปุ๊บ เรามาคิดทีละอันดีกว่า มูลค่าตามบัญชี แน่นอนเหมือนเดิม เอาทุนตั้ง เอาทุนตั้งนะ ก็คือห้าล้าน เรามาลบก่อนเลย ลบเหลือเท่าไหร่ สองล้านห้าเท่ากัน ตึ๊บ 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 อ่า เสร็จปุ๊บ พอมันลดมาครึ่งนึงเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ก็สองล้านห้านั่นแหละ เพราะมันลดมาครึ่งหนึ่งไง ห้าล้าน ลดมาครึ่งหนึ่ง สองล้านห้า จะเป็นล้านหนึ่งก็ไม่ได้ อ่า นี่ได้แล้ว พอได้ปีที่สองแล้วว่าเราใช้ตรงนี้นะ นะ คูณด้วยห้าสิบต่อในปีที่สองว่าเราจะได้ค่าเสื่อมเท่าไหร่ ค่าเสื่อมปีที่สองก็ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น อ่ะ ยังไงต่อ เอาตรงนี้ค่าเสื่อมไปลบกับปีแรก ได้เท่าไหร่ ก็ได้เท่าเดิมมาแหละ เพราะมันเลขกลมๆ อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ทำเหมือนเดิม เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ หนึ่งสองห้าใช่ไหม อ่ะ คูณ เหลือเท่าไหร่ เหลือ หกสองห้า หกสองห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปึ๊บ ลบเหลือเท่าไหร่ ลบกับตรงนี้ ก็ได้เหมือนเดิม หกสองห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะ ในปีถัดไป อ่ะ ใส่เหมือนเดิม หกสองห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปึ๊บ เอามาคูณเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้น่าจะได้ อ่า คิดสดเลย ไม่ได้เขียนไว้ ศูนย์ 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 อ่า ครึ่ง เท่าไหร่วะ สองสองสี่ เอ้ย คิดจากนี้ไปดิ สองสามหก สองหนึ่งสอง สองสองสี่ เหลือหนึ่ง สองห้า สิบ ศูนย์ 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 อ่า ตอนนี้ได้เท่าไหร่ สาม หนึ่ง สอง ห้าร้อย แต่ที่บอกตลอดว่า อ่า ช่องสุดท้ายทางขวาล่างจะได้เท่ากับมูลค่าคงเหลือเสมอ อ่ะ แต่พอมูลค่าครั้งนี้มัน ห้าแสน เราจะปรับแก้ตารางสักนิดหน่อย อันนี้เราบังคับมันเลยว่าให้เป็น ห้าแสน ทำง่ายๆ สบายๆ พอเป็น ห้าแสนปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ พอตรงนี้ ตรงช่องเนี่ย อ่ะ ตรงอันเนี้ย แล้วมา เราใช้ตัวเนี้ยตั้งอ่ะ เราลบด้วยตัวเนี้ย แม่งไม่ แม่งได้น้อยกว่า ห้าแสน เพราะฉะนั้นเราจะปรับค่าเสื่อมตรงนี้ ปรับยังไง ง่ายๆ มูลค่าทางบัญชีในปีก่อนสุดท้ายอ่ะ มันได้เท่าไหร่ แล้วมูลค่าคงเหลือ เหลือเท่าไหร่ มึงเอามาลบกัน นั่นแหละ แค่นั้นเลย ให้มันเป็นมูลค่าตามโจทย์เลย อ่ะ พอลบกันปุ๊บ สองห้าหกสองห้าเนี่ย ลบกับ ห้าร้อย เนี่ย ได้อะไร ก็ได้ หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เสร็จ อันนี้จบ